จะเล่นก็เล่นอ่ะ1 2 3
การที่เราได้เข้ามาอยู่ด้วยกันเราไม่เคยจะฝัน
มันเป็นสิ่งที่เรา
เราไม่เคยจะฝัน เราไม่เคยจะคาดฝัน
ซ้อมเยอะๆเหอะ
ครับ ผมขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นานๆจะมี ระเบิด
ไม่เป็นไรไม่ซ้อม
ไอ้ที่หลุกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ท่องให้มันคล่องปากก็พอ
ได้ การที่เราได้เข้ามาอยู่ด้วยกันมันเป็นสิ่งที่เรา
มีคนมาช่วยสอนลูกมา เรามีโปรมาสอนน้องนัท ดูเร็วไปมาสอนลูก
พ่อร้องทำไม
จะไม่หมดแล้ว อ้าว อธิษฐานครับ
พ่อร้องทำไมร้อง
ร้องทำไมอีอี
แม่ไม่ร้องนะ
แม่ไม่ร้องนะอ่ะ
โอ้ผู้หญิงดุอ่ะ
เตรียม นักเรียนเคารพครับ สวัสดีครับ
ดึกแล้วแม่กับพ่อมา
ขึ้นฮอมา
โอ้ย
ครับก็เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่ได้อวยพรให้กับน้องเลยครับ
ฟังนะลูก จุดมุ่งหมายคือทุกคนตั้งใจเดียวกัน แต่แม่จะบอกนัดว่าจุดมุ่งหมายไม่ได้มาจากการรอคอย แต่มาจากการที่เราตั้งใจและเอื้อมมือไปไขว่คว้า วันเกิดปีนี้เป็นปีทองของลูกแม่ขออวยพรให้สิ่งที่ลูก ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นขอให้สำเร็จสู่จุดหมายที่ตั้งใจไว้ โชคดีตลอดกาล หัวเราะสิอีอี
เออ พ่ออวยพรหน่อย
ครับ ครับ นะ
เฮ้ยไม่ต้องร้องไห้
เออพ่อไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องพ่อ
ไม่ต้องร้องวันเกิดลูกจะมาร้องทำไม
ไม่ใช่ตื่นตันที่
เออ
ครูบาอาจารย์ให้เข้ามา
อืม
เช็ดน้ำตาคนไหนกันแน่เนี่ย
ก็ขอไว้พรให้
ครับ
หนูจงประสบความสำเร็จ
สู้สู้
นะ ก็ สิ่งไหนที่ ทำไม่ดีกับหมู่คณะก็ ต้องขอโทษครับนะลูก แล้วก็ เอื้ออาทร ต่อพวกกู
กด
นะ
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาจำเอาไว้
เอื้ออาทรเขา ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ก็ ขอให้หนูประสบความสำเร็จ
ครับ
ที่หนูตั้งใจมาตั้งแต่เด็ก นะเป็นวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด
เบญจเพสแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรสู้สู้
นะ นึกถึงครูบาอาจารย์
เดี๋ยวไป คว้ารางวัลแล้วก็ไปกลับบ้านไป
ก็ เป็นความสามารถเฉพาะตัวแล้ว
กลับไป ทำบุญ
บุญวาสนา ของหนูถ้าหนูได้มีบุญวาสนามีความสามารถก็หนูก็คงประสบความสำเร็จเนาะ พ่อก็ขอ ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่สั่งที่สอน
ที่แนะนำและให้ทำอบรมศาสนา
ที่ แนะนำนะครับ ขอบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ขอให้ทุกคนครอบครัวที่นี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผืนฟ้าผืนแผ่นดินพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์แต่ถึงอดีตถึงชาติปัจจุบันนะคุ้มครองให้ลูกๆทุกคนและครูบาอาจารย์ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับขอบคุณครับ
พ่อร้องทำไมอ่ะ แล้วก็ ขอขอบคุณพ่อกับแม่มากๆที่ให้กำเนิดที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมานะให้รูปร่างหน้าตาให้ เลี้ยงดูงั้นมาอย่างดีตลอด ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อย ไม่เคยบ่นว่าท้ออดทนมาตลอด ไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ได้ หมดหรือไม่ นะจะขอเป็นลูกที่ดีแล้วก็ ไม่สร้างความลำบาก ใจ ให้พ่อกับแม่แล้วกัน
ร้องทำไมวันเกิด
ตื้นตัน
อีอี
อี โอเคงั้นจะสร้างความภูมิใจให้พ่อกับแม่แล้วกัน
โอเค
จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับ
จ้ะโชคดีไป
เอาให้เต็มที่นะเอาให้เต็มที่นะนะ
ให้เต็มที่ Happy Birthday สู้สู้
ให้เต็มที่ ครับ
สมหวังสมหวัง ไปโอเค
ก็ไม่มีอะไรก็ ถ้านัดเขาทำอะไรผิดพลาดไปแล้วเพื่อนฝูงนะก็ขอโทษเลยนะ
ขอโทษด้วยถ้าผมว่าหรือแซวอะไรแรงทำอะไรไม่ดีตั้งใจก็ไม่ตั้งใจผมขอโทษด้วยนะครับ มีอะไรคุยกันได้ตรงๆบอกกันได้ถ้าอะไรไม่ชอบ
พูดได้ว่าได้
ว่าได้
บอก
เตะ
นะ
ได้เลย
ถีบได้
ได้ วอร์มรอนะ
รออยู่แล้ว
ขอเชิญนะ
โอเค
กราบจะกอดจะอะไรคุณพ่อคุณแม่เชิญเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็มาเดินทางมาไกล
ก็ แม่ดูแลสุขภาพดีๆนะ อย่ากินน้ำโค้กเยอะ นะสู้ๆพอด้วย วิ่งเยอะๆนะ รักษาสุขภาพด้วย
หอมที
หัวเหม็นนะ
ไม่เหม็น ไม่เหม็นไม่เหม็น
ขอพ่อแม่สุขภาพแข็งแรงรวยๆ
ครับ ครับ
ไม่รู้จะพูดอะไรเกรงใจครับ
นักเรียน
ครับ
คุณพ่อคุณแม่จะไปแล้วครับ
ขับรถดีๆนะ
นักเรียนเตรียม กราบ
ขอบคุณครับ
มีซาวด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มีแต่เซอร์ไพรส์
เดี๋ยวปิดคลาสเลยแล้วกันเนาะ
ค่ะ ดีค่ะ
ใช่ เดี๋ยวพอเสร็จคลาสนี้แล้วรีบๆไปเปลี่ยนผ้าแดง
ผ้าแดงต่อย
ค่ะ
นะคะลูก